ฉากเมื่อกี้นี้นะคะ ใครเดาออกบ้างว่าแม่โนบิตะเนี่ยอยากจะจัดโนบิตะด้วยคำพูดว่าอะไร ก็คงประมาณว่าอีกแล้วนะ เอาอีกแล้วคือโกรธจนตัวสั่นเลยใช่ไหมคะ นี่ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาพูดว่าอะไร เอาอีกแล้วอีกแล้วเนี่ย ต่อจากต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะคะ ที่เราพูดถึงคำว่า there you go จำได้ไหม there you go คือตอนส่งของอะไรให้ใครใช่ไหม there you go อ่ะเอาไป แต่วันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงคำว่า there you go again ก็คือมีคำว่า again ท้ายประโยค there you go นะคะ there you go again หมายถึงว่าเอาอีกแล้ว อีกแล้วเหรอ เอาไข่ต้มมาฝากแม่อีกแล้ว คือสอบเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ได้ศูนย์ตลอดเลยนะคะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ ทั้งสองประโยคเลย there you go ยื่นของให้ใครบางคน อ่ะ ให้เนาะ แล้วก็ there you go again เอาอีกแล้วนะ